พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมนะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นกันกับข่าวที่มันถือว่าเป็นข่าวที่อื้อฉาวที่สุดนะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวสะเทือนโลก เป็นข่าวสะเทือนโลกนะครับที่เปิดโปงว่าหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ NSA มีศักยภาพดักฟังโทรศัพท์มือถือของบรรดาผู้นำประเทศอย่างน้อย 35 รายนะครับ ในจำนวนนี้บุคคลที่ สร้างชื่อสร้างความอะไรแหละครับถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ นายกรัฐมนตรีแองเกลาแมร์เคิลแห่งเยอรมนีนะครับสตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกครับ ต่อเนื่องจากรายงานชาวฝรั่งเศสถูกฟังนะครับ ถูกดักฟังทั่วหน้ากว่า 70.3 ล้านเลขหมายนะครับและดิลมา รูเซฟประธานาธิบดีหญิงของบราซิลถูกสอดแนมนะครับทางอีเมลครับ แต่ละเหยื่อที่กล่าวมาล้วนสังกัดอยู่ในฝั่งพันธมิตรของสหรัฐทั้งสิ้นนะครับข่าวนี้เป็นอีกมหากาพย์หนึ่งแหละครับที่แฉต่อเนื่องจากเอ็ดเวิร์ดสโนเดล นะครับอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐที่ตอนนี้ก็หลบหนีไปอยู่ในรัสเซียนะครับแต่หนังของเขาชีวิตของเขากำลังจะถูกสร้างออกมานะครับ เมื่อข่าวนี้เผยแพร่ออกไปนะครับทั้งแมร์เคิลและประธานาธิบดีฟรองซัวออรองแห่งฝรั่งเศส ต่างก็โทรศัพท์สายตรงถึงประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับเพื่อแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่งทีเดียวครับเพราะเหมือนคนเป็นเพื่อนกันแต่ทำกันอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับการเปิดโปงขอบเขตปฏิบัติการสอดแนมของสหรัฐนั้นมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มตั้งแต่โครงการปริซึมที่เก็บบันทึกข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของชาวอเมริกัน แล้วก็บันทึกข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ตของชาวต่างชาติทั่วโลกที่สงสัยว่าเกี่ยวข้องกับภัยความมั่นคงอย่างภัยก่อการร้ายนะครับ รายงานก็แฉเพิ่มเติมว่าปฏิบัติการดังกล่าวไม่ได้จำกัดอยู่แค่สหรัฐเท่านั้นนะครับ NSA ยังเก็บข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของชาติอื่นๆอย่างเยอรมนีฝรั่งเศสและสเปนนะครับพร้อมกับติดตั้งอุปกรณ์สอดแนมในสำนักงานการทูตต่างๆในสหภาพยุโรปหรือ EU อีกต่างหากครับ ในฝากฝั่งหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับประธานาธิบดีรูเซฟแห่งบราซิลก็ประท้วงต่อทางการสหรัฐอย่างเผ็ดร้อนนะครับหลังมีรายงานว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐดักฟังโทรศัพท์ของเธอครับและก็สอดแนมการใช้อินเทอร์เน็ตของชาวบราซิลนะครับข่าวนี้ทำให้บราซิลนะครับหรือชาวบราซิลจำนวนหนึ่งกล่าวติดตลกว่าสมัยนี้เวลาเขียนอีเมลต้องอย่าลืมกล่าวทักทายเจ้าหน้าที่ NSA ที่กำลังอ่านข้อความอยู่ด้วยอันนี้เป็นการย้อนนะครับเป็นการเสียดสีติดตลกเลยนะครับแต่มันเจ็บปวดนะครับว่าสมัยนี้เวลาเขียนอีเมลนะครับก็ต้องอย่าลืมกล่าวทักทายเจ้าหน้าที่ NSA ที่กำลังอ่านข้อความอยู่ด้วยครับ แต่ข่าวการดักฟังมือถือของนางแมร์เคิลเป็นที่สื่อทั่วโลกจับตามากที่สุดนะครับเป็นภาวะการดักฟังที่สื่อทั่วโลกจับตามากที่สุด ทั้งนี้ก็เพราะแมร์เคิลเป็นพันธมิตรที่สำคัญคนหนึ่งของโอบามาในภูมิภาคยุโรปนะครับ แต่นอกจากนี้แมร์เคิลก็ยังมีประวัติที่ขมขื่นกับการถูกสอดแนมมาตั้งแต่วัยเยาว์นะครับเพราะนายกหญิงผู้นี้เกิดและโตขึ้นมาในเยอรมนีตะวันออก สมัยที่พรรคคอมมิวนิสต์ก็ทำการสอดส่องและดักฟังประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ใช้ตำรวจลับ หรือซาซี่นะครับในสมัยนั้นแฝงตัวในหมู่เพื่อนฝูงเพื่อนบ้านหรือแม้แต่ครอบครัวนะครับเพื่อคอยสอดแนม ผู้ที่สงสัยว่าเป็นภัยต่อรัฐครับแมร์เคิลจึงมีปฏิกิริยาที่แข็งกร้าวมากนะครับเป็นการแข็งกร้าวเป็นพิเศษต่อข่าวการดักฟังโทรศัพท์ฝีมือของ NSA นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ตอนแรกเขาก็ถือกันว่านะครับว่า ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับกรณีสอดแนมแมร์เคิลเนี่ยเป็นเรื่องจริงก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับอย่างที่แมร์เคิลรีบโทรสายตรงหาประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐเพื่อขอคำอธิบายทันทีนะครับแน่นอนนะครับว่าคำตอบที่ ได้มานั้นก็ย่อมเป็นการปฏิเสธอยู่แล้วล่ะครับ ตัวแทนของนางแมร์เคิลยืนยันว่าหากเรื่องนี้เป็นจริงจะรับไม่ได้อย่างยิ่งนะครับเพราะถือเป็นการทำลายความเชื่อใจที่มีอยู่ แมร์เคิลเป็นหญิงเหล็กของเยอรมันนะครับเพิ่งผ่านการ เลือกตั้งที่นำพรรคคริสเตียนเดโมแครตหรือ CDU ชนะการเลือกตั้ง และก็รั้งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเป็นสมัยที่3อย่างไม่ยากเย็นอย่างที่เราได้ทราบข่าวกันแล้วนะครับพร้อมกับส่งสัญญาณจะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากแบบท่วมท้น ร่วมกับพรรคสังคมนิยมประชาธิปไตยหรือ SDP นะครับ หลังดำเนินนโยบายให้เยอรมนีเป็นพี่ใหญ่ของยุโรปทั้งยังเป็นผู้นำกู้วิกฤตการเงินยุโรปอย่างต่อเนื่องนะครับแต่นั้นถ้ากรณีที่นางแมร์เคิลถูกดักฟังเป็นความจริงจะเป็นเรื่องใหญ่มากของสหรัฐนะครับเพราะเมื่อผู้นำหญิงท่านนี้ เกิดปฏิเสธขึ้นมานั่นหมายความว่ายุโรปที่เหลือ ก็ยากที่จะกล่าวตอบยอมรับนะครับคือหมายถึงว่าถ้าผู้นำหญิงท่านนี้ say no นั่นก็หมายถึงว่ายุโรปที่เหลือก็ยากจะ say yes ครับ ยิ่งเมื่อฝรั่งเศสพี่ใหญ่อีกชาติหนึ่งของยุโรปเพิ่งรู้ตัวว่าถูกสหรัฐสอดแนมการใช้โทรศัพท์ของพลเรือนกว่า70ล้านเลขหมายคล้ายๆกัน ก็มีผู้ประเมินว่าข้อตกลงเขตการค้าเสรีกับสหรัฐคงจะเกิดขึ้นได้ยากทีเดียวนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเมื่อวานนี้นะครับวันอาทิตย์เมื่อวานนี้หนังสือพิมพ์บิลอัมซอนทักของเยอรมนีก็รายงานเปิดโปงเพิ่มเติมนะครับกรณีสำนักงานความมั่นคง สหรัฐอเมริกาหรือ NSA นะครับดักฟังโทรศัพท์ของแมร์เคิลนะครับแองเกลาแมร์เคิลนายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมนีว่า ไม่ได้เพิ่งทำมานะครับแต่ว่าดักฟังโทรศัพท์มีมาตั้งแต่ปี 2545 11 ปีมาแล้วนะครับในยุคที่ประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับไม่ได้มาทำกันในสมัยของโอบามาแต่ทำมาตั้งแต่ปี 2545 ครับ ช่วงหลังเกิดเหตุวินาศกรรม 11 กันยายน 2544 นะครับสมัยนั้นแมร์เคิลเป็นผู้นำพรรค CDU ฝ่ายค้านครับ รายงานดังกล่าวตอกย้ำปัญหาของรัฐบาลสหรัฐที่ จะกระทบต่อความสัมพันธ์กับเยอรมนีชาติยักษ์ใหญ่ในยุโรปยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะข้อมูลหน่วยข่าวกรองที่ว่า คีธ อเล็กซานเดอร์ครับซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงาน NSA นะครับ <coughs> ได้แจ้งเรื่องการดักฟังนางแมร์เคิล ให้ประธานาธิบดีบารักโอบามาทราบแล้วตั้งแต่ปี 2553 คือแจ้งให้โอบามาทราบตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะครับ แต่โอบามาไม่ได้สั่งระงับการปฏิบัติการดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับยังคงให้ทำหน้าที่ต่อไปในขณะที่แมร์เคิลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับนางแมร์เคิลจึงเป็นผู้นำคนหนึ่งในผู้นำนานาชาติอีกกว่า 35 ประเทศครับที่ถูกทางการสหรัฐ ดักฟังโทรศัพท์ได้ครับวันเดียวกันนะครับ AFP ได้รายงานว่ามีผู้ชุมนุมชาวสหรัฐจำนวน 4,500 คนนะครับได้ออกมาเดินขบวนประท้วงใจกลางกรุงวอชิงตันใกล้กับรัฐสภาครับ มาประท้วงครั้งนี้ก็คือเรียกร้องให้สภาคองเกรสสหรัฐออกกฎหมายควบคุมการกระทำของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐนะครับในการลุกล้ำการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของพลเมืองอเมริกันครับรวมถึงการดักล้วงข้อมูลการสื่อสาร ของพลเรือนและผู้นำคนสำคัญทั่วโลกครับฝูงชนต่างโห่ร้องและตะโกนว่าสหรัฐนะครับ เป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับแล้วก็รัฐบาลต้องเลิกปกปิดหยุดล้วงความลับเรานะครับและเลิกโกหกเสียทีนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับรัฐบาลต้องเลิกปกปิดหยุดล้วงความลับเราแล้วก็เลิกโกหกเสียทีนะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนที่คนประท้วงได้ระบุเอาไว้นะครับแต่รัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ครับอูรีเมาเรอร์ครับประธานาธิบดีได้กล่าวว่าสวิตจะใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับที่จะช่วยป้องกันการดักฟังได้แต่ยืนยันว่าเตรียมไว้ก่อนจะเกิดเหตุ เปิดโปงทางการสหรัฐนะครับเตรียมไว้ก่อนนะครับจะเกิดเหตุเปิดโปงทางการสหรัฐบ้างครับ ประเด็นนี้นะครับก็หลายคนก็อยากจะฟังเสียงของทาง สหรัฐบ้างนะครับว่าคิดยังไงนะครับที่ไปสอดแนมชาวบ้านเขาเนี่ยนะครับ ความคืบหน้ากรณีสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐหรือ SNA นะครับต่อไปคำว่า SNA เนี่ยเราคงจะจำแล้วอาจจะเป็นรหัสพิเศษที่รู้ว่านี่คือหมายถึงการสอดแนมนะครับ เมื่อ SNA ถูกเปิดโปงว่าสอดแนมผู้นำทางทหารและผู้นำการเมืองนะครับ35 ประเทศรวมถึงนางแองเกลาแมร์เคิลนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐนะครับจนทำให้ประชาชน ทั่วโลกนะครับประชาคมโลกนั้นตกตะลึงและก็เรียกร้องให้สหรัฐยุติการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลดังกล่าวนะครับว่าล่าสุดนั้นประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐ รับปากว่าจะสอบสวนกรณีดังกล่าวนะครับแล้วก็บอกว่าสหรัฐจะยุติการสอดแนมต่อเมื่อรัฐบาลประเทศอื่นหยุดเช่นเดียวกันนั่นหมายถึงว่าสหรัฐหมายถึงว่าประเทศอื่นก็ต้องสอดแนมด้วยนะครับ นางลิซ่าโมนาโกนะครับมิสลิซ่าโมนาโกเนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงและการป้องกันภัยก่อการร้ายของประธานาธิบดีสหรัฐได้กล่าวว่าโอบามาสั่งให้ตรวจสอบโครงการสอดแนมอย่างเร่งด่วนนะครับพร้อมย้ำว่าสหรัฐเคารพสิทธิขั้นพื้นฐานของชาติพันธมิตร การทำงานของ NSA ก็มีจุดประสงค์เพื่อรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นจริงๆไม่ใช่ทำไปเพราะมีความสามารถทำได้นะครับแต่ยังไม่ระบุว่าสหรัฐจะรับผิดชอบอย่างไรนะครับ โฆษกทำเนียบขาวแถลงเพิ่มเติมว่าสหรัฐรู้ดีว่ากรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่ ละเอียดอ่อนแต่ก็เพื่อปกป้อง ภัยคุกคามต่อสหรัฐและพันธมิตรนะครับสหรัฐจำเป็นต้องทำขณะที่สจวตเบเกอร์ครับอดีตเจ้าหน้าที่ความมั่นคงดังกล่าวนะครับก็ได้กล่าวว่านะครับการตื่นกลัวของยุโรปเหมือนลืมไปว่าจีนก็โจรกรรมข้อมูลทั่วโลกอันนี้แหวงไปทางจีนเลยนะครับว่าการตื่นกลัวของยุโรปเหมือนลืมไปว่าจีนก็โจรกรรมข้อมูลทั่วโลกแต่ข้อแตกต่างกันก็คือไม่มีเอกสารเปิดโปงการสอดแนมของจีนนะครับแต่สหรัฐมีเอกสารการเปิดโปงแล้วว่างั้นนะครับ นายวินเซนต์ฟ็อกนะครับวินเซนต์ฟ็อกนี่เป็นอดีตประธานาธิบดีเม็กซิโก ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกสอดแนมก็กล่าวว่า หน่วยงานรัฐบาลนะครับทั่วโลกมีการสอดแนมอยู่แล้วครับรวมถึงเม็กซิโกด้วยนะครับโดยตนเคยถูกสหรัฐและหน่วยงานของรัฐ ของเม็กซิโกเองสอดแนมเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีปี 2543 เมื่อปี 2543 นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องโดยรวมเกี่ยวกับการสอดแนมทั้งหมดนะครับที่ผมพยายามจะสรุปออกมาให้ฟังเพราะว่า 2-3 วันที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีแต่เรื่องนี้ครับไหนๆก็พูดถึงประเด็นของสหรัฐแล้วนะครับเราไปถึงประเด็นของประธานาธิบดีบารักโอบามาเข้ารับตำแหน่งผู้นำสมัยแรกในปี 2551 นะครับเราก็ไม่ได้พูดถึงเอเชียมากนักอันนี้คือการพูดถึงเอเชียนะครับเราก็พูดถึงประเทศต่างๆเพราะมัวแต่สนใจปัญหาในอิรักนะครับในตอนนั้นและอัฟกานิสถานอยู่ซึ่งหลายคนก็มองว่านั่นคือการเปิดทางให้จีนก้าวเข้ามาแทนที่ตนเองในเอเชียนะครับ และแม้ว่าในสมัยที่2ในการขึ้นดำรงตำแหน่งของโอบามานะครับจะมีนโยบายชัดเจนขึ้นที่จะกลับมาย้ำสถานะตนเองในเอเชียให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ก็ดูไม่ง่ายอย่างที่คิดและจริงๆแล้วก็ยังไม่แน่เหมือนกันว่าสหรัฐจะทำได้อย่างที่พูดหรือไม่ครับ ที่ฟังดูง่ายๆนะครับดูที่คำปราศัยของโอบามาที่สหประชาชาติเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วครับโอบามาพูดอยู่กว่า 40 นาทีนะครับแล้วก็ผู้นำทุกชาติมีเวลาแค่ 15 นาทีเท่านั้นครับและใน 40 นาทีที่ว่านี้นะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเวียนหัวในตะวันออกกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ซีเรียอิหร่านอิสราเอลนะครับโดยเอ่ยถึง4ประเทศนี้ถึง 68 ครั้งด้วยกันสำหรับคำปราศัยนะครับของโอบามานะครับแต่กล่าวถึงเอเชียเพียง2ครั้งคือกล่าวถึงจีนและก็กล่าวถึงเกาหลีเหนือนะครับส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศก็เดินสายอยู่แถวตะวันออกกลางถึง7ครั้งในเวลาไม่นานนะครับส่วนรัฐมนตรีกลาโหมก็เดินสายไป3ครั้งด้วยกันครับฉะนั้นการหวนกลับมาสู่เอเชียจึงดูไม่แจ่มชัดเหมือนที่พูดไว้อีกทั้งสหรัฐและเอเชียก็มีมุมมองต่อกันในคนละลักษณะนะครับที่น่าสนใจก็เช่นว่าอินเดียนะครับอินเดียเนี่ยสหรัฐมองยังไงนะครับสหรัฐมองอินเดียว่าเป็นตัวอย่างทางด้านประชาธิปไตยในเอเชียแล้วก็มีขนาดที่พอจะคานกับจีนได้นะครับคานอำนาจกับจีนได้ส่วนอินเดียมองว่าสหรัฐเป็นคู่ค้าที่สำคัญได้นะครับแต่ก็ไม่อยากสนิทด้วยมากนักอันนี้เป็นมุมมองของอินเดียครับ ปากีสถานนะครับสหรัฐนะครับถือว่าเป็นชาติที่ให้ความช่วยเหลือปากีสถานมากที่สุดครับแต่สหรัฐก็ยังมองว่าปากีสถานเป็นมิตรที่ไม่ค่อยมั่นคงในเรื่องการก่อการร้ายนะครับ ทางด้านปากีสถานก็มองย้อนไปว่า ปากีสถานเองนั้นแม้ว่าต้องการการช่วยเหลือแต่ก็ไม่ชอบใจมากๆที่สหรัฐล้ำเขตด้วยเครื่องบินโดรนนะครับหรือเครื่องบินไร้คนขับนั่นแหละครับ ทางเกาหลีเหนือนะครับสหรัฐมองว่าเป็นประเทศที่เดาใจยากครับและอาจจะสร้างปัญหานิวเคลียร์กับเพื่อนบ้านได้ส่วนเกาหลีเหนือก็ไม่ยอมยั้งมือที่จะกวนโทโสของอีกฝ่ายนะครับคือยั่วอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลาสำหรับเกาหลีเหนือครับไปที่ญี่ปุ่นครับสหรัฐมอง ญี่ปุ่นว่าเป็นชาติที่สงบนะครับเป็นชาติที่รุ่งเรืองและเป็นมิตรที่เหนียวแน่นครับส่วนญี่ปุ่นนั้นก็มองเช่นนั้นนะครับแต่ยังคงกังวลเรื่องปัญหาความมั่นคงในเอเชียครับ จีนนะครับสหรัฐยอมรับว่าจีนกำลังรุ่งเรืองนะครับแต่ที่ห่วงคือจีนจะใช้อิทธิพลมากแค่ไหนส่วนจีนก็มองว่านโยบายของสหรัฐที่จะหวนกลับมายังเอเชียนั้นคือข้ออ้างที่จะคุมจีนไม่ให้มีพื้นที่ของตนเองมากจนเกินไปนะครับอันนี้เป็นประเด็นของจีน ถ้าสรุปนะครับดูแล้ว งานหินนั้น ช่วงนี้มันอยู่ที่ตะวันออกกลางครับเป็นหลัก และมุมมองของเอเชียและหลายประเทศก็ใช่ว่าจะเปิดทางสะดวกให้สหรัฐนะครับมีหนำซ้ำเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับยังลุกเข้าไปกล่าวปราศัยในสภาอินโดนีเซียเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์การเมืองของอินโดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่แปลกนะครับที่มีอดีตนักการเมืองสหรัฐที่คร่ำหวอดอยู่กับการต่างประเทศนั้นได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่านโยบายกลับสู่เอเชียของโอบามานั้นกำลัง จะตายนะครับเขาใช้กันว่ากำลังจะลงหลุมนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญทีเดียวครับเป็นประเด็นที่น่าคิดสำหรับ การเป็นมหาอำนาจโลกของสหรัฐนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถูกมองถูกอะไรนะครับถูกย้อนแย้งในหลายๆส่วนทีเดียวครับ มาที่อะไรครับมาที่ญี่ปุ่นบ้างนะครับ มีรายงานของ AFP ได้พูดถึงชินโซอาเบะนะครับชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้กล่าวเตือนทางการจีนให้หยุดความพยายามนะครับในการแสดงท่าทีแข็งกร้าวเพื่อแสดงแสนยานุภาพทางอำนาจภายในภูมิภาคนะครับหลังทางการญี่ปุ่นนำเครื่องบินรบบินขึ้นสกัดเครื่องบินรบของทางการจีนที่บินเข้ามาเหนือน่านน้ำนานาชาตินะครับใกล้ที่ตั้งหมู่เกาะข้อพิพาทเซนกากุหรือเตียวหยู ญี่ปุ่นมีเจตนารมณ์ชัดเจนนะครับในการที่จะไม่ยอมตกเป็นลูกไล่ผ่านการใช้กำลังข่มขู่บังคับของกองทัพจีนครับขณะนี้ทางการจีนจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าดูแลกิจกรรมทุกอย่างภายในประเทศเพื่อความมั่นคงของรัฐนะครับนี่เป็นคำกล่าวของอาเบะครับขณะที่ทางการจีนก็ตอบโต้ว่าหากทางการญี่ปุ่นกระทำการใดๆที่ถือเป็นการต่อต้านเครื่องบินรบของจีนนะครับเช่นการเล็งยิงทางการจีนจะถือว่าเป็นท่าทีที่ต้องการจุดชนวนก่อให้เกิดสงครามสองประเทศนี้ยังวุ่นๆอยู่เลยนะครับในขณะนี้นะครับยังหาที่ ลงไม่ได้อย่างชัดเจนนะครับ ไหนๆพูดถึงจีนครับจะมีประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับสื่อมวลชนนะครับหนังสือพิมพ์ New Express ในมณฑลกวางตุ้งของจีนนะครับได้ตีพิมพ์แถลงการขอโทษบนหน้าหนึ่งนะครับกรณีที่เฉินหยางโจ ซึ่งอยู่ในวัย 27 ยังเป็นคนหนุ่มนะครับนักข่าวหนุ่มในสังกัดนะครับเพิ่งสารภาพทางโทรทัศน์ว่ารับเงินสินจ้างมาเพื่อเขียนโจมตีบริษัทคู่กรณีด้วยข้อมูลที่บิดเบือนนะครับซึ่งเป็นกรณีสะเทือนจรรยาบรรณสื่อมวลชนจีนครั้งใหญ่ครับ ก็มีการระบุว่าหนังสือพิมพ์เราไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในรายงานให้เคร่งครัดพอนะครับทั้งนี้เมื่อเกิดเหตุแล้วก็ยังใช้มาตรการที่ไม่เหมาะสมส่งผลร้ายแรงต่อความเชื่อมั่นของสาธารณชนต่อสื่อมวลชนครับอันนี้เป็นคำกล่าวของ New Express ได้ระบุนะครับพร้อมกับขอโทษที่เคยตีพิมพ์เรียกร้องให้ทางการปล่อยตัวนายเฉินมาก่อนทั้งนี้นายเฉินถูกจับกุมเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมนะครับกระทั่งสารภาพว่า รับสินจ้างนายทุนนะครับ มาเพื่อทำลายชื่อเสียงของบริษัทซูมไลออนนะครับบริษัทรับเหมาก่อสร้างอันดับ 2 ของจีนครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนนะครับปัจจุบันในบ้านเราก็ทำกันได้จริงๆก็ต้องดูตรงนี้แหละครับว่ามันเป็นประเด็นหลักสำคัญมากนะครับสำหรับการทำหน้าที่สื่อมวลชนถ้าไม่ซื่อสัตย์ซะแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ลำบากมากทีเดียวนะครับสำหรับการที่จะทำให้ความน่าเชื่อถือของสื่อมวลชนนั้นมันเกิดขึ้นครับ ไปที่อิรักนะครับอิรักนั้นเกิดเหตุวางระเบิดในอิรักถึง9ครั้งใน8เขตของกรุงแบกแดดและอีก1ครั้งในเมืองโมซูลทางเหนือนะครับมีผู้เสียชีวิต รวม47รายส่วนผู้บาดเจ็บมีนับร้อยนะครับสำหรับเหตุในเมืองหลวงก็มีผู้เสียชีวิตกว่า30รายนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของชน นิกายเชียนะครับเหตุดังกล่าวนี้ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตในเดือนตุลาคมของอิรักเนี่ยพุ่งสูงถึง630รายแล้วก็มากกว่า 53,000 รายในปีนี้นะมากกว่า 5,300 รายในปีนี้ถือว่าเยอะนะครับ 5,300 รายนี่ก็ถือว่าปีหนึ่งนี่เราสูญเสียไปกับ ความขัดแย้งเนี่ยนะครับในมิติของสงครามและความไม่ชอบมาพากลที่มีต่อกันความไม่วางใจที่มีต่อกันนะครับความแตกต่าง ของลัทธิศาสนาที่เรานับถือก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เจ็บปวดนะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราบอกว่าเมื่อไหร่สงครามจะหมดไปจากโลกเมื่อไหร่อคติ ในใจของมนุษย์จะหมดไปจากโลกเสียทีครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับมาถึงเรื่องทางสังคมบ้างครับเห็นมีแต่เรื่องของความขัดแย้งนะครับทางการเมืองเป็นส่วนใหญ่ เรื่องทางสังคมนี่น่าคิดนะครับมันเป็นเรื่องที่เราต้องมองเห็นว่าโลกเรากำลังจะเดินหน้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะครับผู้สูงอายุเนี่ย แล้วก็ประเด็นนี้ก็ทำให้เจเรมีฮันต์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษ รู้สึกเป็นห่วงสังคมของอังกฤษในอนาคตนะครับหลังจากพบว่า ทุกวันนี้มีผู้สูงวัยในอังกฤษหลายคนหลายหลายคนนะครับหลายคนที่ว่านี่คือหลายแสนคนนะครับที่มีชีวิตอยู่อย่างเงียบเหงาถูกสังคมมองข้ามครับกระทั่งรัฐมนตรีสาธารณสุขถึงกับเอ่ยปากว่าถึงเวลาแล้วที่ชาวอังกฤษควรจะต้องหันไปมองดูสังคมของคนญี่ปุ่นนะครับและคนจีนในการดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าเพื่อเป็นบทเรียนในการรับมือกับเรื่องที่คนชราในอังกฤษถูกทอดทิ้งซึ่งถือเป็นความน่าละอายระดับชาตินะครับถือว่าเป็นความน่าละอายระดับชาตินะครับถ้าใครฟังเพลง Street of London เนี่ยคงจะได้ยิน เนื้อเพลงนะครับคือได้ฟังเนื้อเพลงแล้วก็บอกว่า Have you seen the old man ก็ต้องบอกอย่างนั้นนะครับว่าคุณเคยเห็นคนชราที่มันคนแก่เนี่ยนะครับที่เดินไปเดินมาบนท้องถนนหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันสะท้อนออกมาให้เห็นนะครับอังกฤษนี่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนในการรับมือนะครับกับเรื่องคนชราในอังกฤษที่ถูกทอดทิ้งนะครับซึ่งพวกเขาถือว่าเป็นความน่าละอายระดับชาติครับสำนักข่าว AFP ได้อ้างถึงนายฮันนะครับกล่าวว่าจากผลการสำรวจหลายชิ้นระบุว่ามีคนชราในอังกฤษราว 800,000 คนนะครับ 800,000 คนที่มีชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวเรื้อรังเป็นเวลายาวนานนะครับและมีคนชราราว 5 ล้านคนที่บอกว่ามีโทรทัศน์เป็นเพื่อนหลักในชีวิตครับมีคนเป็นล้านนะครับที่มีชีวิตอยู่ท่ามกลางพวกเราที่ถูกลืมนะครับ นับเป็นความอัปยศของชาตินะครับนั่นเป็นคำกล่าวที่สำคัญมีคนเป็นล้านที่มีชีวิตอยู่ท่ามกลางพวกเราที่ถูกลืมนะครับนับเป็นความอัปยศของชาตินั่นเป็นคำกล่าวนะครับทั้งนี้ในรายงานข่าวของ AFP ก็บอกว่าอังกฤษมีสภาพเหมือนกับอีกหลายๆประเทศนะครับที่กำลังหาวิธีการรับมือกับประชากรสูงอายุในชาติซึ่งเป็นปัญหาสุดท้ายเป็นปัญหาที่มันสุดท้าทายนะครับอีกทั้งในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่อังกฤษก็ยังมีข่าวเรื่องคนชราในบ้านพักคนชรา ถูกทำร้ายนะครับถูกทำร้ายแล้วก็ถูกละเลยจากเจ้าหน้าที่ในบ้านพักคนชรา เหล่านั้นออกมาเป็นระยะนะครับซึ่งจากตัวเลขระบุว่ามีคนชราในอังกฤษที่พักอยู่ในบ้านพักคนชราราว 400,000 คนนะครับ แต่ที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นนะครับสิ่งที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นเห็นจะเป็นข้อมูลจากรายงานล่าสุดที่บอกว่ามีบ้านพักคนชราถึง3 ใน 4ที่เปิดเผยว่าสามารถจัดเวลาให้เจ้าหน้าที่ดูแลคนไข้หรือคนชราในบ้านพักเพียงคนละ15 นาทีเท่านั้นนะครับ รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่ารัฐกำลังหาทางจัดการแก้ปัญหานี้อยู่นะครับปัญหาเรื่องความเหงาปัญหาเรื่องความโดดเดี่ยวนะครับกำลัง แผ่ขยายในสังคมที่มีสภาพชีวิตวุ่นวายของเรานะครับและเราก็ล้มเหลวที่สุดในการเผชิญหน้ากับปัญหานี้ ในฐานะสังคมนะครับอันนี้เป็นคำกล่าวของรัฐมนตรีสาธารณสุข ของอังกฤษครับแต่ท่านยังกล่าวด้วยว่าอังกฤษควรจะหันไปดูสังคมในญี่ปุ่นและจีนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับโดยบอกว่าสังคมสองประเทศนั้นเป็นเรื่องธรรมดาสามัญมาก พ่อแม่ซึ่งแก่เฒ่ายังใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆนะครับและครอบครัว เขาก็บอกว่าภรรยาผมเป็นคนจีนครับและผมก็รู้สึกทึ่งในการให้ความเคารพต่อผู้สูงอายุในวัฒนธรรมของคนเอเชียถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่องสังคมผู้สูงอายุนะครับในอังกฤษเราก็จะต้องเรียนรู้จากเรื่องนี้ และช่วยกันฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้คนรุ่นต่างๆนะครับนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับที่ฮันย้ำก็คือว่าและ นับถือความอึดอัดและนับเป็นความอึดอัดที่จะต้องพูดว่ามันจะต้องเริ่มต้นจากวิธีการที่เราปฏิบัติต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฮัน ได้แสดงออกมานะครับเป็นการมองเห็นเพราะว่าเขานี่มีภรรยาเป็นคนจีนนะครับก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนจีนว่าดูแลพ่อแม่นะครับเอาใจใส่ดูแลพ่อแม่ซึ่งผิดกับในอังกฤษ อังกฤษนี่เป็นรากเหง้าทางวัฒนธรรมนะครับที่เราเรียนรู้เข้ามาค่อนข้างมากทีเดียวนะครับถือว่าเป็นดินแดนผู้ดีแต่ว่าถึงตอนนี้เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนที่พ่อแม่ไม่ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นภาวะที่ ค่อนข้างยากทีเดียวนะครับในสังคมปัจจุบันนี้เป็นเรื่องของการอยู่ยากครับแล้วปิดท้ายในเรื่องของยิปซีนะครับก็เป็นวิกฤตเหมือนกันจากคนแก่นะครับก็มาถึงกรณีเด็กน้อยผมบลอนนะครับผมบลอนนะครับที่ตกเป็นข่าวไปทั่วโลกว่าพลัดไปอยู่กับสามีภรรยาชาวยิปซีในประเทศกรีซ แล้วก็ถูกใช้ไปขอทานนั้นก็ตอกย้ำภาพเดิมว่ายิปซียังเป็นปัญหาของยุโรปนะครับยิ่งเมื่อตำรวจสืบพบว่าพ่อแม่ ที่แท้จริงของเด็กก็เป็นยิปซีในบัลแกเรียนะครับมีฐานะยากจนมากแล้วก็มีลูกหลายคนนะครับแล้วก็ไม่สนใจว่าลูกสาวคนหนึ่งหายไปก็ยิ่งตอกย้ำนะครับภาพลบต่อชาวยิปซีมากขึ้นว่าไม่สนใจต่อนัยยะของความเป็นมนุษย์นะครับชาวยิปซีเป็นกลุ่มที่เรียกว่าโรมานะครับเป็นชนกลุ่มย่อยของชาวโรมาเนียนะครับอาศัยอยู่ในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกครับแล้วก็มักจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนจรจัด ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับไม่ทำงานและก็พัวพันกับเรื่องผิดกฎหมายนะครับนี่คือบุคลิกนะครับที่ถูกมองของชาวยิปซีครับแล้วก็มีหลายประเด็นนะครับที่ชาวยิปซีถูกเข้าใจผิดเช่นเก่งแต่ทำนายชะตาชีวิตนะครับทั้งที่จริง ใช่ว่าทุกคนจะดูดวงเป็นครับหรือเรื่องเป็นคนเร่ร่อนย้ายถิ่นไปเรื่อยๆนั้นความจริงแล้วยุโรปมีการจัดโซนนิ่งนะครับยิปซีจึงมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งครับส่วนหลายเรื่องก็เป็นจริงนะครับและมีคำอธิบายได้เช่นความเป็นชนไร้การศึกษาเพราะยิปซีไม่มีสัญชาตินะครับกระทบต่อการศึกษากระทบต่อโอกาสในการศึกษาครับโดยกว่า75%ของยิปซีในยุโรปต้องเรียนในโรงเรียนพิเศษนะครับเมื่อไม่มีสัญชาติไม่ได้รับการศึกษาสิ่งที่ตามมาคือการเป็นคน ที่เป็นชนไร้งานนะครับไม่มีงานทำนะครับทั้งที่ในประวัติศาสตร์ยิปซีเป็นกลุ่มคนขยันแล้วก็มีทักษะเฉพาะหลายด้านด้วยกันครับสำหรับข้อครหาเป็นชนที่ชอบต้มตุ๋นนั้นนะครับเกี่ยวเนื่องมาจากการไม่มีงานและก็ไร้หนทางหาเงินนะครับยิปซีก็จึงใช้เล่ห์เหลี่ยมในการดำเนินชีวิตนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ชาวยิปซีถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เรือนแสนนะครับอาจจะถึงล้านคนเช่นเดียวกับชาวยิวแต่กลับไม่เป็นที่รำลึกถึงมากนักไม่ค่อยมีคนกล่าวถึงมากนักนะครับทั้งที่พวกเขาเสียชีวิตไป ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับถึงวันนี้ยิปซีไม่มีตัวแทนที่มีอิทธิพลทางการเมืองในชาติใดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมอย่างหนึ่งของกลุ่มชน หลายคนชอบยิปซีนะครับโดยแฟชั่นการแต่งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมองเห็นเลยนะครับว่านี่คือมนุษย์นะครับมนุษย์เหมือนที่เราพูดถึง อะไรครับชุมชนผู้ดีในอังกฤษเนี่ยนะครับที่ตอนนี้มี คนชรามากมายนะครับรวมทั้งยิปซีซึ่งเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนชั้นต่ำนะครับต้องมองถ้าเรามองระดับชนชั้นเนี่ยก็เป็นคนที่ถูกลืมจากโลกซะด้วยซ้ำไปครับ เราปิดท้ายก็ด้วยเรื่องท้ายสุดนะครับนี่เป็นเรื่องของ Twitter ของโป๊ปนะครับที่ฮิตนะครับฮิตมากทีเดียวในตอนนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกนะครับส่งทวีตขอบคุณศาสนิกชนนะครับที่ติดตาม Twitter ของพระองค์เกิน10ล้านรายแล้วนะครับตอนนี้10ล้านรายแล้วแต่นับจากเปิด account ในวันที่12ธันวาคมปีที่แล้วครับ2555โดยโป๊ปใช้ภาษาสื่อสารกับผู้ติดตาม9ภาษาด้วยกันนะครับได้แก่อังกฤษสเปนอิตาลีฝรั่งเศสเยอรมันนะครับโปรตุเกสอาหรับิกโปลิชนะครับและก็ละตินนะครับแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือพบโลกนะครับวันจันทร์ที่28ตุลาคมพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีผมสกุลบุณยทัต สวัสดีครับ
พบโลก